สวัสดีค่ะ อันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นเอ๋ยอั๋น หกห้าหกศูนย์ นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำแขนเสื้อนะคะ แล้วก็แต่งระบายแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำโครงสร้างแขนเสื้อแล้วก็มาถึงช่วงคอตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำแขนค่ะ แล้วก็จะมาต่อ ส่วนใครจะต่อออกมากี่ดอกก็ได้นะคะของต้นแบบก็คือต่อออกมาสามดอก หนึ่ง สอง สาม นะคะ สามดอก แล้วก็แต่งระบายชั้นแรก แล้วก็จบด้วยระบายอีกชั้นหนึ่งนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ข้างนี้ก็ได้ ต่อแขนออกมาแล้วนะคะ สามดอก แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราจะทำชายนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก ก่อนอื่นเราก็ต่อ ต่อไหมเข้ามา จะเป็นช่วงใต้วงแขนแบบนี้นะคะ จุดที่จะต่อก็จะเริ่มต่อที่ตรงนี้ค่ะ ผูกไหมเข้าไปนะคะ ผูกไหมเข้าไปให้แน่น จากนั้นก็จะขึ้นโซ่ ตรงนี้จะเป็นโซ่หกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้โซ่หกเราก็จะ X กับตรงช่องนี้ค่ะ เดินโซ่หกค่ะ แล้วก็ X ลงในช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ X ลงในช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ X ลงไป ตรงระหว่างนี้ก็เป็นโซ่หก หรือว่าถ้าใครอยากให้อ่าบานมากๆนะคะ ก็เป็นโซ่เจ็ดโซ่แปดก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะ ถ้าใครไม่อยากให้บานก็โซ่ห้าก็ได้ค่ะ แต่ของต้นแบบจะทำเป็นโซ่หกนะคะ จะเป็นระบายนิดหน่อยค่ะ ห้า เราก็จะเดินโซ่หกนะคะ หน้าตาแบบนี้ไปจนรอบวงแขนเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราถักมานะคะ จนมาถึงจนจบปิดงานนะคะ จบปิดงานเราจะถักโซ่ขึ้นมาสามแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ ให้จุดเริ่มต้นนะคะ เลื่อนมาอยู่ตรงช่องนี้ จากนั้นเราจะขึ้นในแถวที่สองนะคะ เราจะทำระบายก็ทำพอหนึ่งคอลงไปค่ะ ในช่องนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสาม วกกลับมาทำปุ่มนะคะ กั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอพันหัวเข็ม ขึ้นโซ่ไปสาม แล้วก็ทำปุ่ม กั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอ โซ่สาม วกกลับมาทำปุ่ม กั้นด้วยโซ่หนึ่ง เราจะทำแบบนี้นะคะ ลงในช่องเดิม จะทำทั้งหมดนะคะ เจ็ดปุ่มค่ะ กั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม จิ้มลงในช่อง ก็นี้นะคะ เราจะได้ปุ่มที่เป็นเจ็ดหลักแบบนี้นะคะ ใครไม่ทำเจ็ดหลักก็ได้นะคะ จะทำหกหลักก็ได้เหมือนกัน จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็จะทำวนไปจนจบรอบเลยนะคะ จากที่เราถักมานะคะ โดยรอบนะคะ จนมาจบปิดงานตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจิ้มตรงนี้ ซี ดึงผ่านเลยนะคะ แล้วก็สามารถตัดใหม่ได้เลยนะคะ หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นระบายแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาต่อดอกกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อดอกขั้นต่อไปนะคะ ของต้นแบบนะคะจะทำการซ้อนดอกนะคะ ก็คือเราจะมีดอกที่ถักสำเร็จแล้วนะคะ เราจะถักซ้อนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมาดูจุดที่เราจะถักซ้อนนะคะ สำหรับดอกก็เตรียมมาเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สองนะคะ จุดที่จะเชื่อมนะคะ จุดที่จะซ้อนดอกเข้าไปนะคะ จะใช้จุดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้จะมีสี่จุดนะคะ ดอกหนึ่งเราจะเชื่อมอยู่สี่จุดนะคะ แต่ว่าเราจะคล้องคล้องข้างในนะคะ จุดนี้ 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 จุดนี้นะคะ แต่คล้องข้างในเริ่มด้วยตรงนี้นะคะ ก็พลิกข้างในแบบนี้ค่ะ จิ้มเข้าไป แล้วก็ แล้วก็ X มานะคะ จากนั้นก็โซ่สอง พอเราได้โซ่สองแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาทำชิ้นหน้าของเรา X ในชิ้นหน้า แล้วก็โซ่สอง ต่อไปเราก็มา X ชิ้นหลัง จุดที่จะต่อก็คือตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง พันหัวเข็มตรงนี้ก็กลับมาทำดอกนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็จุดที่เราจะเชื่อมต่อไปก็คือจุดนี้ หรือเพื่อนๆจะใช้ใช้กลีบนี้กับกลีบนี้ก็ได้นะคะ หลักนี้กับหลักนี้ก็ได้นะคะ สอง แล้วก็กลับมาทำเชื่อมต่อไปแล้วสามจุดนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็จะมาเชื่อมในจุดที่สี่ก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง พันหัวเข็ม เมื่อเราเชื่อมได้สี่จุดแล้วนะคะ เราก็จะถักตรงนี้ให้เต็มดอกค่ะ โซ่ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x แล้วก็ถักมาจนจบรอบนะคะ ตรงนี้ก็ตัดใหม่ได้เลย ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะปิดมาแบบนี้ ดอกจะซ้อนกันแบบนี้ จุดที่เจาะต่อก็คือตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ต่อสี่จุด แล้วก็ตรงข้างนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเหลือแปดนะคะ แล้วในดอกต่อไป เดี๋ยวเรามาดูการต่อดอกต่อไปกันค่ะ เราก็ถักดอกต่อไปเตรียมขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สองเหมือนเดิม แล้วจุดที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ เราจะต่อจุดนี้ค่ะ หนึ่ง สอง ของดอกนี้นะคะ เราจะต่อ หนึ่ง สอง แล้วเราก็จะมาต่อตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ สาม สี่ อ่ะ ไม่ใช่ ตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วข้างบนนี้เราจะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะตรงนี้อาจจะคล้องเข้าไปเลยนะคะ ก็คือสองหลักนะคะ สอง สองห่วง แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมาคล้องตรงนี้ ก็พันหัวเข็มกลับมาทำดอก หนึ่ง สอง ต่อไปเราจะมาเชื่อมที่ดอกตรงนี้ แล้วก็จะจิ้มตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง ไม่แน่ใจเพื่อนก็พลิกกลับมาดูข้างหลังได้นะคะ แล้วก็มา X ตรงนี้ แล้วก็โซ่สอง ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ คล้องเข้าไปค่ะ แล้วก็ โซ่สอง เชื่อมต่อสองจุดแล้วนะคะ แล้วก็กลับมา ทำดอก จุดที่สาม ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมา X ที่ดอก แล้วก็โซ่สอง จุดที่สี่ก็คือตรงนี้ ก็จิ้มเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะต่อตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็มาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้เราก็จะถักวนเหมือนเดิมค่ะ ก็ตัดใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือต่อสองดอกนะคะ นี่ จุดนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดค่ะ ที่กลับมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อให้ดูอีกดอกนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อในดอกที่สามกันนะคะ แล้วก็เตรียมมาเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ จุดที่เราจะต่อก็คือตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง เราจะสังเกตตรงนี้นะคะ ว่ามันจะเหลืออยู่สี่ห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากที่เราต่อไปแล้วนะคะ จะต้องเหลือตรงนี้ไว้สี่ห่วงเพื่อต่อชั้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็หยิบขึ้นมา เราจะใช้สองห่วงที่ติดกับตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะจิ้มลงไปเลยตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ วกกลับมา หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ มาทำครั้งที่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็วกกลับมาทำชิ้นหน้า หนึ่ง สอง ต่อไปเราจะเชื่อมตรงนี้เนี่ยค่ะ จุดที่จะเชื่อมก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คล้องเข้าไป โซ่สอง X โซ่สอง มาคล้องกับชิ้นหลัง หนึ่ง สอง มาคล้องกับชิ้นหน้า หนึ่ง สอง มาต่อจุด ที่สี่ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็กลับมา X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราต่อครบ สี่จุด ตรง ตรงข้างบนนี้จะมี อ๋อ ข้างบนนี้จะมีสี่จุดนะคะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม ข้าม ลงตรงนี้ก่อนนะคะ ลงตรงนี้ก่อนนะ หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมาตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็มาลงตรงนี้ แล้วค่อยกลับมาตรงนี้ แล้วค่อยวนดอกนะคะ เราก็จะเช็คตรงนี้ค่ะ จุดที่ต่อนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ดอกหนึ่งจะต่อหก แล้วก็ตรง ตรงนี้ ตรง ตรงดอกตรงนี้ที่เหลือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีสี่ จะมีสี่ช่องนะคะ ดอกนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีสี่ช่องนะคะ เราก็จะต่อ หนึ่ง สอง ก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ต่อแบบนี้ค่ะ วนไปจนรอบเลยนะคะ ของเพื่อนๆมีกี่ดอกก็ต่อวนไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นดอกสุดท้ายนะคะ ที่เราจะถักต่อนะคะ จุดที่จะเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็น สาม สี่ ห้า หก แล้วก็จะมาเชื่อมกับฝั่งนี้ก็คือ เจ็ด แปด นะคะ จะมีจุดตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมีสี่จุดที่เราต่อ แล้วก็มาต่อกับอีกดอกนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราก็จะถักลงมาให้เต็ม อย่าลืมนะคะว่าตรงนี้เขาจะต้องเหลือสี่ สี่ช่องนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ต่อในแถวถัดไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักถูกจะมีสี่ช่อง แต่ถ้าถักผิดนะคะ จะไปต่อไม่ได้นะคะ ตรงนี้เราก็วนมาให้จบ แล้วพอในในแถวถัดไปนะคะ เพื่อนๆจะใช้กี่ดอกกี่แถวก็อันนี้ก็ตามใจเลยนะคะ เราจะต่อเหมือนเดิมค่ะ ก็คือจุดหนึ่งสองสามสี่ก็จะต่อเป็นเหมือนแบบนี้ค่ะ ต่อแบบนี้ ต่อเป็นลายปกติของเราเลยนะคะ ให้ยาวลงมานะคะ อันนี้ก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราต่อออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้ของต้นแบบนะคะ จะต่อลงมาแค่สองดอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำระบายนะคะ ให้เหมือนกับแขนฝั่งนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงตรงโซ่ตรงนี้นะคะ ตอนที่เราทำตรงนี้เราทำโซ่หกใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นโซ่เจ็ดนะคะ เพื่อให้ตรงปลายเขาบานออกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่รั้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นปุ่มนะคะเจ็ดปุ่ม แบบนี้ลงในช่อง แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากได้แขนที่ยาวกว่านี้ก็ทำต่อลงไปเลยนะคะ ได้ตามความยาวตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพามาทำวิธีการเก็บคอเสื้อนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ